สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดียามเย็นครับผมนะครับ มาเจอกันช่วงเย็นนะครับ กับครอบครัวช้างตระกูลขุนนะครับแม่ๆ ก็สำหรับ วันนี้นะครับ เย็นนี้นะครับ ทางทีมงานนะครับ พร้อมกับครอบครัวของสามขุน ช้างตระกูลขุนนะครับ ก็ได้เตรียมนะครับผม เตรียมตัวนะครับ เตรียมโต๊ะ เตรียมเก้าอี้นะครับ เตรียม โต๊ะผลไม้นะครับ ให้กับช้างนะครับ ได้ทานกัน เพราะว่าจะมีช้างมาร่วมงานนะครับ
ไอ้เมียไปเอาหมาก
อีกทั้งหมดก็สามเชือกนะครับ ก็จะมีพลายเด่นชัยนะครับ จะมีน้องบ่อบุญแล้วก็แม่ปุ้ยนะครับ ที่จะเดินทางมานะครับ ก็ตอนนี้นะครับ แม่ควานนะครับของเรานะครับ ก็กำลังทำมาลัยนะครับ มาลัยเพื่อคล้องคอนะครับ รับขวัญให้กับน้องงามโชคนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านนะครับ คอมเมนต์นะครับ พูดคุยทักทายกันได้นะครับ แม่ๆ นะครับ นี่
เจ้าขุนหลุน
เอ้า ลูกพี่ดิ
วันนี้น้องเจ้าขุนมีเพื่อน เจ้าขุนบอก โอ้ สนุกจังเลยพ่อ ม่วนแฮง ฮะ
อ๋อ เด็กถามเมื่อกลางวัน
ทางโน้น ทางโน้น
ม่วนแฮงครับ ม่วนแฮง อะนาย อะน้อย น้อย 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 อะน้อย น้อย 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 อะน้อย น้อย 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 อ๋อ ลูกชายครับ ลูกชายนะครับ ลูกชายของควาญรักเองนะครับ ตอนนี้ก็ได้กี่เดือนแล้ว น้องต่าย
1 ปี 1 ปี
1 ปีนะครับ เจ้าขุนได้ 1 ปีแล้ว นู่นมีเพื่อนด้วย เออ เห็นกล้องแล้ว มา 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 เร็ว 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 มาสวัสดีแม่ๆ หน่อยลูกเร็ว ควาญช้าง ควาญช้างในอนาคต ควาญช้างตัวน้อย อ่ะ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี เป็นลูกชายนะครับ ลูกชาย นี่ลูกชายคนเล็ก ลูกชายคนเล็กแท้จริงเลยครับผม เพราะว่ามีลูกชายคนเดียวนะ เป็นทั้งคนโตทั้งคนเล็กนะครับ เจ้าขุน นี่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  กัดทำไมน่ะ ฮะ กัดทำไม ขาดหมด <laughs> คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับแม่ๆนะครับ ก็
เน็ตทายไง
พรุ่งนี้จะทำอะไรบ้าง
นี่
น้องต่าย ไอมีอะไรกินบ้างทำอะไรกินบ้าง
หาแตงโมให้เจอ
ยังไง
มีขนมจีน แล้วก็มีน้ำพริกค่ะ น้ำพริกผักสะเดา
น้ำพริกผักสะเดา
แล้วก็ เราเซ่นไหว้เราจะมีไก่กับหมูหมูแหละเอามาทำกับข้าว
อ๋อทำกับข้าวเนาะนะครับ ก็
ไม่ต้องรับตาก็ได้
ไม่ได้จัดงาน อะไรยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นเนาะน้องต่ายเนาะคือ
ไม่ต้องรับตา
ทำ
ตามพิธี
งานเล็กๆนะครับ แล้วก็
มีผลไม้ด้วย
อบอุ่นอบอุ่น
เดี๋ยวพอเซ่นไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เนาะ
แล้วก็เตรียมโต๊ะผลไม้
ครับ
แล้วก็ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผูกแขน ผูกแขนเสร็จก็ค่อยให้น้องกินผลไม้
ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ ทุกๆท่านนะครับ
ไม่ต้องทายมาสองอัน
แม่ควานทำอะไรนะครับ
ไม่ลง มันไม่ค่อยล็อก มันล็อกไม่ค่อยดี มันล็อกไม่ค่อยดี
ขอดูเจ้าขุนหน่อย เจ้าขุน
โอ๊ย
เจ้าขุนแม่แปมมา แม่แปมมา ขอดูเจ้าขุนหน่อย ขอดูเจ้าขุนหน่อย เจ้าขุนมาหาพ่อหน่อยเร็ว มาเร็ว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  ฮะเร็ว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 
ไปเร็วเร็วเร็ว
ฮะ โอ้วันนี้เพื่อนเยอะครับ วันนี้เพื่อนเยอะ รู้สึกว่า
หาเรื่องหามะพร้าว
แบบหาวแห้งหาวแห้งเลยบ่
นู่นเร็วนี่ตาบอด
โน่น
ไปทายได้เลย หากันตลก
โน่นครับเจ้าขุน
นี่ไง
มาแล้วมาแล้ว เจ้าขุนครับ
ทาง
หาสตรอเบอรี่
ละ 15ก็เป็น30ของเมย์ก็ 15
เร็วเร็ว
ของเมย์ก็30
เอาถ่ายมา
สวัสดีค่ะ ควานรักและทุกคนสวัสดีครับ
ต่อไปส้มโอ สมโอ มันไม่มี ไม่มี
เอ้ยเอ้ย เจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็กมาเร็ว
หามะนาว
มา
ไม่มีมะนาว เลมอน
ฮะ ฮึฮึ เอาปีน ปีน อาจะ อาจะ จะ
ใครไปส่ง เดี๋ยวเหรอ
เอ๊ะ
แล้วก็หาอะไรอยู่
นาย อาจะ อาจะลูก
เลมอนนะ
คิดถึงครับผม
ไป กล้วย กล้วย นั่นไง มาให้พี่เนยพูดว่าอะไร
อ่ะหน่อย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 ไปแล้วไปแล้วครับ
ว่าใจเองเอา ผลไม้อะไร
แล้วก็เราจะ จัดผลไม้ไว้ตรงไหน
จัดผลไม้พูดแล้วกลางเดินหมดแล้วผมไม่กิน
เราเดี๋ยวก่อน
นี่ น้ำยุดไหลบอก
ไหลอยู่แต่ว่าก็น้ำผมบ่พอเขาซักผ้ามืดมือน้ำเลยมืด
ก็คือไม่เปิดใส่อยู่
เปิดอยู่แต่มันบ่ทันไง
อ๋อ
เพราะว่าปั๊มมันดึงน้ำแห้งไง
ก็ไม่ต้องอาบ
เออ
น้ำไม่
มันบ่คือสาไอ้คือปลาป่าดิ
ได้ที่ไอ้หมูไม่อาบน้ำ
ถูกใจครับ
แต่มันแม็กมันคือแม็กอันนี้วะ
แม่ก็มาค่อย
โอ้ยโอ้ยดูหมาด้วยเด้อ
เน่กระโดดลงสระ น้ำน้องระเบิดกันดิ
ทางนี้แล้ว
เดี๋ยวไปดู เจ้างามเจ้างามเจ้างาม นี่ครับ โต๊ะนะครับ โต๊ะ พร้อมเรียบร้อยนะครับแม่ๆนะครับญาติพี่น้องนะครับที่จะเดินทางมา รับขวัญนะครับ มาสู่ขวัญให้กับน้องงามนะครับ ในพรุ่งนี้เช้านะครับแม่ๆเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผลไม้นะครับ ของเราก็เรียบร้อยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แม่หน่อยนะครับ ที่ให้ผลไม้แล้วก็ กราบขอบพระคุณนะครับ พี่เมืองนะครับที่เพิ่มเติมนะครับ มาให้กับเด็กๆนะครับของบ้านเราด้วยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับ นี่ เจ้างาม สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับแม่ๆ ก่อนงามเร็ว งามสวัสดีครับก่อนสวยครับ เสียงหวานด้วย เสียงหวานงาม เสียงหวานๆ หน่อย สวัสดีแม่แขกครับ โดดเป็นกบแล้ว เด่นชัยบุญส่ง Khunngein ประชันกับ ใช่ไหมครับ ประชันกันใช่ไหมครับ โอ้ แสดงว่าไลฟ์ชนกันหรือเปล่านี่ พวกเรานี่ ทั้งบุญส่งทั้งเด่นชัยนี่นะครับ เจ้างาม เจ้างาม เอาหญ้ามาให้เจ้างามหน่อยเร็ว เอาหญ้ามาให้เจ้างาม วันนี้เจ้างามมาหา นี่ เอามาฝั่งนี้นี่ โยนไว้ฝั่งนี้เลย เออ นี่นะครับ <laughs> โดดจนเมื่อยขา แม่แขกบอกโดดจนเมื่อยขา สงสัยไลฟ์ชนกันเนาะ คกมาเลย คก คก สวัสดียามเย็นทุกๆ ท่านนะครับ ยิ่งกว่ารถไฟชนกันใช่ไหมครับ <laughs> ไม่แขก พรุ่งนี้มาเจอกันอีกครับ ช่วงเช้าเนาะนะครับ ก็มีเด่นชัยนะครับ เด่นชัย แม่ปุ้ยเนาะ ที่จะเดินทางมานะครับ บุญส่งนะครับ บุญส่งก็อยากจะเชิญมาอยู่นะครับ คุณแม่ แต่ว่าน้องอยู่ไกลเนาะนะครับ แล้วผมก็ไม่อยากรบกวนน้องเนาะนะครับ ก็เลย แล้วก็ไม่มีรถมีราด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้เชิญ ก็ให้แต่ควาญนะครับ เชิญควาญมานะครับ สวัสดีค่ะ ควาญรัก สวัสดีครับ อร่อยไหมงาม งามจะชอบหญ้ามัดนะครับ ส่วนมากนี่จะชอบหญ้ามัด เดี๋ยวรอดูพัฒนาการนะครับ ของน้องงามโชคไปเรื่อยๆนะครับแม่ๆเนาะ นะครับ ผมก็ว่าน้องก็เริ่มคุ้นชินนะครับ คุ้นชินไปเรื่อยๆนะครับ บุญส่งออกจากหลักได้ไม่เกิน 20 เมตร ตึงมากบางวันต้องใส่ เชือกสี่ขา โอ้ใช่ครับผม ใช่น้องเหมือนจะตกมันนะครับ น้องขุนงาม ดูสูงเร็วนะคะ เหมือนพ่อจริงๆใช่ไหมครับอ๋อครับ สูงเร็วครับผม เดี๋ยวได้ไปเจอกับลูกชายนะครับของเราอีก2เชือกเนาะอายุไล่เลี่ยกันเนาะนะครับ เดี๋ยวคอยดูว่าจะ มีปฏิกิริยากันยังไงนะครับ แต่สีดอเต้ย ตึงกว่าบุญส่งใช่ไหมครับโอ้ สีดอเต้ยตึงกว่า เมื่อวานน้องเต้ยก็มาหานะครับ เมื่อวานน้องเต้ยมาช่วยฝึกช้างอยู่นะครับ แต่วันนี้ก็ต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่เนาะแม่ๆบางวันก็ไม่ได้มาบางวันก็ได้มานะครับ เป็นธรรมดานะครับ สวัสดีครับควานอ้วนโอ้ยคิดถึงจังเลยน้องชาย คิดถึงจังเลยนะครับควานอ้วน น้องชายสุดที่รัก เป็นยังไงบ้างเนาะ อยู่ทางโน้นสบายดีหรือเปล่าเนาะ ควานอ้วนนี่ ควานเต้ยยังอยู่ในโครงการไหมคะอยู่ครับยังอยู่นะครับ ยังอยู่ในโครงการนะครับ ผมรู้สึกว่าปีนี้นะครับแม่ๆ อากาศนี่มันรู้สึกว่ามันเย็นแบบ มันเย็นนานนะเนาะ คิดถึงเช่นกันครับ ที่ว่าตึงน่ะ ใส่ ที่ว่าตึงนะ เสื้อที่เต้ยใส่ใช่ไหมครับ โอ้โห หางตรงสวย ดูไม่น่าดื้อนะคะ คงว่านอนสอนง่ายเป็นเด็กดีนะคะ ควาญรักครับผม คิดถึงทีมงานทุกคนครับ ครับผม มีโอกาสก็ได้เจอกันนะครับ อีกสักพักได้เจอกันแน่นอนกับควาญอ้วนนี่นะครับ เพราะว่าก็ต้องไปแห่งานร่วมกันเนาะนะครับ ก็ทางทีมงานนะครับ ก็ควาญรักก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทีมงานทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ เนาะนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มีอะไรก็ช่วยกันนะครับแม่ๆเนาะนะครับ ไม่ว่าจะบางท่านนะครับ ก็รับงานนะครับ รับงานไว้เป็น 5 เชือก 10 เชือกแบบนี้นะครับ ก็ดึงทีมงานของพวกเราไปด้วยกันนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับเนาะ อย่างเช่นผมมีงาน ควาญอ้วนมีงานก็แบ่งมาให้ควาญรักนะครับ ครอบครัวเรา ควาญแหลมมีงานนะครับ ก็แบ่งมาให้กันนะครับ แล้วแต่เจ้าภาพท่านจะต้องการกี่เชือกกี่เชือกก็แบ่งปันกันไปแบบนี้นะครับ ก็อยู่ร่วมกันแบบนี้นะครับ มีอะไรช้างหลุดช้างขาดนะครับ ช้างตกมันนะครับ ก็เรียกใช้กันได้ช่วยกันได้ตลอดนะครับแม่ๆเนาะนะครับ ก็วงการช้างนะครับแม่ๆ มันไม่ได้กว้างมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นแค่วงเล็กๆนะครับ ยังไงยังไงก็ต้องเจอกันเหมือนเดิมนะครับแม่ๆ มันไม่ได้กว้างขนาดนั้นเนาะ
เป็นหยัง
นะครับ
เป็นสีสนิมเลยเหรอ
คนอยู่ในอาชีพเดียวกันนะครับ แม่ๆก็ให้กำลังใจกันไปเนาะนะครับ ไม่ว่าจะสิ่งที่มันไม่อยากให้เกิดนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ไม่อยากให้โดนกับใครสักคนหรอกนะครับแม่ๆ แต่ว่าก็บางทีนะครับ ก็ให้กำลังใจกันไปนะครับ บางทีช้างมันยากเนาะนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับ ช่วยๆกัน อ่ะ เนี่ยเพิ่งเห็นงามโชคแบบยืนโยกนะเนาะ ตั้งแต่มาเห็นกำลังเห็นยืนโยกเลยมื้อนี้ไหม พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็รับนะครับ รับเข้าบ้านอย่างเป็นทางการนะครับ ฝากฝังไว้กับปู่ย่าตายายนะครับ พี่ขุนแสนล้าน กับพี่ขุนใช่ไหมครับ ก็เย็นนะวะ เนาะ
เย็นเลย
อากาศเย็นนี่
เอาอยู่
เย็นแน่นอนจริง
หืม
ร้อนจริง
ก็ไปกินให้หมดนี่หญ้าเนี่ย อย่าเว้าโยนไหม นี่หญ้ายัง ฮะ เอาอ้อยให้ก็ได้ เอา พูดแม่ไปเอาอ้อยลำมาให้ไป ควานสำรองนะครับ ควานสำรองของควานเมฆ ช่วยกันดูแลครับ ช้างงามโชคนี่ดูแลเยอะมากนะครับแม่ๆ ไม่ใช่คนเดียวนะครับ ดูแลต้อง คือที่จะประจำอยู่คือจะมีน้องเมฆนะครับ แล้วก็จะมีน้องฟุกนะครับ ที่อยู่ประจำเลยนะครับ ที่อยู่ประจำเลี้ยงงามโชคนะครับ กับควานรักนี่แหละครับผม สามคนแล้วนะครับแม่ๆ นะครับ สามคนแล้ว พี่ขุนแสนล้านกับพี่ขุนทองยังไม่กลับจากทัวร์เหรอคะ ยังครับ ยังไม่กลับนะครับ ย่างไปพุ่นบ่มาเลยบัด ไปเก็บหยังอยู่พุ่น
เห็นหมา
โอ้ย เหี้ย
ไอ้ช้างมันมากินไอ้นี่บ่ ช้างมันมากินไอ้นี่บ่ ไอ้ตัวน้อยนี่
ตะครบนะ บ่นะ
ก็เคยมาเจอให้กิน ไปไหนบ้างครับคุณกิน
เอาไว้เป็นร่ม เวลานั้นมีร่ม เวลาเองนอนเองไงเนี่ย
นอนใต้หลาย
กล้วยไม่ขาเอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่ เอาไว้เป็นอย่างดี
ไหน
ก็เดี๋ยวช่วงเช้าต้องตื่นมาแต่เช้าแล้วมาล้างผลไม้นะครับแม่ๆแล้วจัดโต๊ะนะครับ ไว้ให้พร้อมเพราะว่า เดี๋ยวจะยุ่งยากนะครับ เพราะว่าต้องไปเซ่นไปไหว้หลายที่นะครับ
ปิดไปไว้ห้องนี้
น้องขุนงามหุ่นสวยขายาวครับ หุ่นสวยขายาวครับ
1 บาท
พี่ขุนนะครับ พี่ขุนก็ ทานสับปะรดอยู่ในบ้านครับนู่นพี่ขุนครับ พี่ Khunngein
สองที่สอง ใส่ ที่ไปตอบเขานี่เขาต้องมานี่ อย่าไปไป เป็นไรวะ
อยู่ตรงมือ
ก็ วันนี้นะครับแม่ๆก็ น่าจะได้ตื่นดึกกันนะครับ น่าจะตี 3ประมาณตี 3ก็น่าจะตื่นทำกับข้าวกันแล้วนะครับ เพราะว่า น้องเมฆก็บอกคนเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ ครอบครัวเราอีกนะครับ ญาติพี่น้องเราอีกเนาะนะครับ
ดูมันมาเลยดิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับแม่ๆนะครับ เรามาเจอกันใหม่เนาะนะครับ ในพิธีนะครับ รับขวัญนะครับของน้องงามโชคนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับแม่ๆก็สำหรับไลฟ์นี้นะครับ ควานรักนะครับ ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแม่ๆขออนุญาตนะครับ ส่งแม่ๆเข้านอนกันเลยเนาะนะครับผม นะครับ หลับฝันดีนะครับผมราตรีสวัสดิ์ทุกท่านทุกคนนะครับแม่ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้กำลังใจน้องงามโชคนะครับ ในช่วงเช้านะครับผม สำหรับไลฟ์นี้สวัสดีครับ